เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับในวันนี้นะเราก็อยู่กันในเกม eFootball 2024 นะครับอันนี้ผมเล่นใน PC นะก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับก็เป็นประมาณว่าคริสต์มาสอะไรประมาณนี้คืออีเวนต์นี้เนี่ยมันแจกของเยอะมากนะครับหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับมีตำนานอะไรมาให้เปิดใช่ปะแล้วก็มันจะมีอีเวนต์อยู่ด่านหนึ่งนะครับที่แบบมันผ่านยากมากนะครับหลายคนนี่พูดกันเสียงเดียวว่าโอ้โหทำให้คนเล่นหรือเปล่านะครับก็คือมันจะให้สู้กับบอท epic นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองลุยกันดูก็ต้องมาดูกันนะครับว่ากี่เกมผมถึงจะผ่านนะครับเอาเป็นว่ายังไงฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเดี๋ยวเราไปลุยอีเวนต์นี้กันเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูหน้าตาของอีเวนต์นี้กันนะครับนี่เลยเห็นไหมครับโอ้โหคือทั้งทีมเนี่ยจะเป็น epic หมดเลยนะครับและลองสังเกตโลโก้ขวาล่างนะครับมันจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสเหมือนกันนะครับใครที่แบบต้องการจะเก็บอีเวนต์เก็บแพ็คฟรีอะไรเงี้ยมันต้องเล่นตรงนี้ให้ผ่านด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวมาดูทีมผมก่อนนะทีมผมธรรมดามากๆนะครับเป็นฟีเจอร์ basic basic ทั่วไปเลยทุกคนแค่ลองนึกภาพนะครับไปเจอกับ epic ทั้งทีมอ่ะแล้วเป็นบอทที่แบบโคตรโหดอ่ะบอท legend อะไรเงี้ยมันโหดมากนะครับอย่างที่รู้ว่าแบบ ขนาดเป็นตัวแบบ standard ธรรมดามันยังแบบโคตรโหดเลยนะครับแล้วนี่เป็น epic ทั้งทีมนะครับก็ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับและต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเล่นในคอมไม่ค่อยเก่งนะครับแบบผมใช้จอยไม่ค่อยเก่งนะถ้าผมเล่นไม่ดีอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับมาดูกันว่าเกมแรกจะเป็นยังไง Let's go ต้องใจเย็นๆนะครับเตือนตัวเองว่าต้องใจเย็นมาครับประธานเป้ว่าง ล็อกหนึ่งที ยังไงต่อ โอเคพลิกพลิกโอ้โหคือหลังเขาเยอะจริง บุกไม่ได้เลยนะครับปั่นไม่ได้ให้มาตรงกลางโอ้โห อย่างแข็งอะเวล่า โอเคเรียบร้อยช่องนี้เฮ้ยทีหนึ่งยิง โอ้โหเซฟอีกมือเดียว เฮ้ยโหดเกินเปิด โอ้โห มาละเฮ้ยเสียพลาดชิบหายละ โอ้โหเปิด ยิงโล่งๆเลยนะครับเรียบร้อยครับ แตกหนึ่งมาทุกคนโอกาสผมมาละโมซาร่าเลี้ยงมาตัดมาข้างในกิดมันไหลคืนมาตรงกลางสวยโอ้โห เอาพี่จ่ายมาเข้าเท้าอย่างนี้ไหลแล้วบรรจงโอ้โหเซฟอีก โอ้ถ้า เมื่อกี้ผมไม่คิดเยอะนะผมแบบเนี่ยจังหวะที่มันได้มาเป้แล้วถ้าผมปั่นขวาเลยน่าจะเข้านะ โอ้โหแต่นะปีเตอร์เช็คแม่งก็เซฟจริงๆเมสซี่ช่องนี้อุ้ยทันด้วยคริสมันซัดโอ้โหโคตรคม ชิงเสาเข้าไปเลยครับ โอเคผมไล่มาละ 1-1 ครับคริสมัน โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเมื่อกี้เท้าขวาด้วยนะ นี่โชว์หัวใจไปทีนึงมาทุกคนอันนี้เป็นต่อเวลาพิเศษนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ใน90นาทีอ่ะก็คือกินกันไม่ลงครับ 1-1 โอเคหลุดมาอย่างงี้มีสิทธิ์โดนก่อนเปิด คมเป็นไง เปิดโมงตามสูตรเรียบร้อยโดนนำแล้วครับทุกคน โอ้โหคือจบสกอร์เงี้ยมีหัวร้อนอ่ะ <laughs> โอ้โหเวลาจะหมดแล้วทุกคน ทดเวลาให้หน่อยเหอะโอ้โหพี่ไม่ทดอะไรให้กูเลยเรียบร้อยครับตามสูตรไปดูเกมที่2แล้วกันมาบอลที่ซาร่าซ้ายก้อยไป โอเคคริสมันถึงโยกโอเคคืนมา เนต้าชิปแล้วเล่นสั้นๆกันก่อนตรงนี้ซาร่าเฟกทีนึง คืน ไหลมาเมสซี่ได้ซ้ายโยกปันโอ้โหเรียบร้อยโคตรคม ชนเสาเข้าไปเลยครับ นี่มันต้องเจอลูกแบบนี้เป็นไงเมสซี่ ร้องเพลงเลยนะครับเราแดกบ้านบ้านไม่ใช่นะครับ <laughs> โหนี่เมสซี่พัทลุงละ
คุณเมสซี่เป็นคนประเทศอะไรนะ
บราซิลครับ
อยู่จังหวัดอะไรฮะบราซิลเนี่ย
จังหวัดพัทลุงครับ
โอ้โห พัตตะลุงนะฮะ
โอเคเกมนี้ก็น่าจะชิวๆครับจบที่ 1-0 แน่ๆเพราะหมดเวลาแล้ว <laughs> โอเค ทดแล้วเฮ้ยครบทดแล้วเว้ย โอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยพอเราผ่านนะครับ Object มันก็จะขึ้นมาด้านบนเห็นไหมเมื่อกี้สีชมพูนะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับนี่มันแค่เกมแรกนะครับมันจะมีอีกเกมหนึ่งนะซึ่งให้เล่นกับบอท Legend อีกรอบนะครับเนี่ยพอเราผ่านกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะอ๋ออันนี้เป็นแค่ซูเปอร์สตาร์นะครับยังไม่ได้ Legend นะนี่ของจริงเป็นอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดแบบ Legend เลยนะครับไปดูกันว่าจะไปจบที่กี่เกมนะครับ Let's go มาโดนบุกแล้ว หมุนทีนึงเกเรตเบล ฟึบเข้าสูตรมันอีกแล้วเปิดอีกแล้วมง โอเคเคลียร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ดิเอ้าโอ้โห เครียดเลยจังหวะนี้นะครับ คือเคลียร์ไม่ขาดไงเตะไปโดนพวกเดียวกันเองใช่ป่ะเมื่อกี้จังหวะนี้เซฟดีแล้วนะครับแต่ดูไปเตะตูดโรดี้นะครับคือจังหวะหาบอลไม่เจอนะครับซวยไปมันมาอีกแล้วพี่น้องโอ้โห โรวินโอเค ไม่มีอะไรครับ อ่ะ หายแล้วผมว่ามันจะมีตรงนี้แหละ นั่น โอ้โหโดน ทิ้งห่างละ2 เม็ดละมันมาอีกแล้วทุกคนเอ้าผมกดผิดคูคูเรย่าลื่น เอ้าเข้าสกัดโอ้โหอีกโอ้โหโดน หน่อยยังเหนียวอยู่คือเหมือนจะเอาให้ได้อะ นั่นฮึบ ขาดังแกลกเรียบร้อยโอ้โหขาแทบฉีกอะ <laughs> ขาแบบดังแก๊กอะแต่มันยังแบบผ่านไม่ได้นะฮะเบคแฮมปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยต้องค่อยๆเล่นนะทุกคนมันเข้าทำยากมากอะแบบมันแน่นเกินอะ จังหวะนี้พิงบอลไหลสั้นๆอาโนปั่นโอ้โห ยิงเต็มแรงเลยเมื่อกี้เนี่ยครับเจ้าตัวบอกเยี่ยมคือมันกลับมายากนะทุกคนกดยอมแพ้เล่นใหม่ก็ไม่ได้นะครับ เคลียร์ไป โอเคโอ้โหเสียหลักอีก โอ้โหชิปมง เรียบร้อย มีครั้งที่3ไม่อยากให้มีครั้งที่4นะแต่ถ้ามีครั้งที่4ก็อยากให้มีครั้งที่5นะครับ <laughs> 4 เม็ดจุกๆไปเลยครับไอ้หนูเดี๋ยวตัดไปเกมต่อไปเลยแล้วกันนะครับลางสังหรณ์ไม่ดีเลยตอนนี้ ดูดิ โอ้โหความแข็งของมันแล้ว เสาแรกคมๆและตอนนี้มันเป็น <laughs> ทดเวลาพิเศษด้วยนะครับโดนอีกแล้วเวลาจะหมดแล้วทุกคน โอเคโคเรยาไป ไหลขวาโล่งซาร่าเข้าซ้ายแล้วยิงหลอดม่วง ยังเซฟอีกโอ้โหพี่ โอ้โหจบเลยปีเตอร์เช็คพี่ไปกินอะไรมาคือเวลาผมเล่นผมก็แบบไม่ได้แบบ <laughs> เล่นถ่วงนะครับก็คือพยายามเนี่ยสร้างเกมบุกอยู่ตลอดนะครับ จากใจเลยก็คือไม่อยากให้ท่านผู้ชมเบื่อฮะโอ้โหว่างเลยตรงนี้เอเนต้า ว่างทำช่องแล้วอุ๊ยไหลมาล้ำหน้าไหมยิงเข้าไปแล้วล้ำเปล่าไม่ล้ำทุกคนโอเคมาแล้ว 1-0 ฮ่าเป็นไงโดนดักได้โอเคหมดเวลาพอดีเคลียร์ไปเลยอ้าว ไม่หมดอีกเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ละใจเย็นพี่ใจเย็น เซฟสวยเคลียร์ดิโอ้โหคือคูเรย่าอีกแล้วครับคือกดเคลียร์ผมกดนะผมกดย้ำๆเลยให้มันเคลียร์มันไม่ยอมเคลียร์มันไปแบบสไลด์วืดอะไรเงี้ย โอ้โหมันมาอีกแล้วครับ โดน turn ด้วยเป็นไง โอ้อย่างพลิ้วอะโอเคเอาเฮ้ยกดผิด คือจะกดส่งไปข้างหน้าไงแล้วแบบ แอนาล็อกอะมันหันไปด้านหลังแล้วเรียกได้ว่าได้ assist แบบไม่รู้ตัวหลุดมาอีกแล้วโอ้ยแย่งบอลหน่อยโรดี้โอ้โห มันยังเข้าอีก เรียบร้อยครับไปเกมต่อไปแล้วกันนะน่าจะเป็นเกมที่4แล้วป่ะลูกเปิดมุมส่วนใหญ่อะเซฟได้อยู่แล้วนะครับแบบเราโหม่งได้แล้วเนี่ยดู ฟึบ ประตูปัดนะครับ โหม่งไปก็เข้าทางอีกเป็นไง ความแบบความโกงอะนะ เปิด โอเคโหม่งได้อยู่ครับ ปึ๊บโอเคเซฟสวย ยังไปเข้าทางอีกเทรนมาให้ซาร่าโอเคโยกทีนึง ไหลโอเค ยิงอัดไหลเลยโอ้โห โคตรสวยยิงดีจัดเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันหน่อยตรงนี้เนี่ยบอลจากอาโนนะแล้วก็ซาร่าโยกได้ ดึงตัวประกบแล้วไหลมา ยิงแบบ เข้ามุมอ่ะ เฮ้ยมันไหลมาอีกแล้วด็อกบาร์โอ้โห ยิงแบบแล้วเราจะเอาอะไรไปชนะล่ะครับเนี่ย คือบอทมันมีนิสัยอย่างหนึ่งไว้ทุกคนเวลามันจะหมดเวลา มันจะชอบแบบเนี้ยถ่วงอ่ะเนี่ยมันส่งไปส่งมาแล้วก็คืนประตูเนี่ย เอาพลาดนะเอาเรียบร้อยเข้าซ้ายลูกนี้ ไม่เหลือครับเป็นไงมาทุกคน 2-2 ตีเสมอจนได้ครับกริสมันโอเคเคลียร์ เรียบร้อยอ่ะ ไปต่อที่จุดโทษครับเกมนี้โอ้โหถ้าเราไปแพ้จุดโทษนะครับบอกเลยว่าหัวร้อนจัดนะครับ <laughs> แต่ถ้าให้พูดตรงๆนะผมแทบไม่ชนะจุดโทษเลยคือแบบ แพ้ทางจัดไอ้จุดโทษเนี่ยเอาวะมาทุกคนลูกแรกครับลีโอเนลเมสซี่จะเป็นคนเตะซ้ายแล้วกันนะซ้ายแหละซ้ายบนแล้วกันนะ ชึบ โอเคเรียบร้อยทุกคนโล่งไปครับลูกแรกเราได้ประตูขึ้นนำละเรื่องยิงเนี่ยว่ายากเลยนะเรื่องเซฟเนี่ยยากกว่าอีกขวาแล้วกัน มันยิงกลางไงตรงตีนมา ยิงไหนดีประธานเอาเป็นขวาบนแล้วกัน ไป นิ่มๆไปเอ็มบัปเป้ นั่นไงไปยึกยักไง โคตรไม่ชอบเลยแอนิเมชันที่มันไปยึกยักอะด็อกบาร์เขาถนัดเท้าขวายังไงก็ยิงขวาไปละ เรียบร้อย ต่อไปเป็นบังโมครับ ขอหลอกหน้าเท้าสวยๆ ยิงขวาเลียดๆไป ชึบ นิ่มๆครับผม คันโตน่า ยิงกลางไหม โอ้โห ดูมันยิงดิ ถามจริงยิงแบบเสียบใต้คานอย่างนั้นเลยใครจะเทปได้วะ มาลูกนี้กริสมันครับ ห้ามพลาดเลยแหละ ไป ซ้ายไป ชึบ เรียบร้อยครับ โดนเซฟไป2ละ บอกตรงเลยว่าทำใจรอเล่นเกมใหม่ครับ นั่น โอ้โห ไปครับ ลุยกันต่อ มันมาอีกแล้วทุกคน โอเค ตัดบอลได้ครับ ผมหลอกดอกบายดู นี่ เป็นไง อ้าว เป็นไงล่ะ โดนดักบอลได้อีก เดดเบล มันโยกเข้ามา แล้วเซฟได้ ซ้ำเรียบร้อยฮะ โอ้โห มาไวไปไวครับ โอเค แย่งได้ หลุดแล้ว จังหวะนี้ ไหล แล้วยิง โอ้โห โคตรคม คิดมัน มา ดีเสมอได้แล้ว เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว มาเป็นแผงเลย เออร์วิน เปิด สวย แล้ว โอ้โห ความคมของเจอราร์ด เรียบร้อย บอลมาที่แบ็คแฮม แล้ว โอ้โห แล้วดูความโค้งกันดิ บอลแม่งโค้งอย่างกับติดระบบ GPS คงจะต้องตัดไปดูเกมที่6เลยแหละครับทุกคน เล่นสั้นมารอบนี้ ไหลมาตรงกลาง ยิงชนเสา โอเค เอ้า โดนอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห ดูมันหลบดิ มาอย่างงี้ เกมที่7มาแน่นอนครับผม โดนไป 2-0 นี่เป็นไงเมสซี่วิ่งไล่บอล เอาดิ วิ่งหาช่องแล้วกินมัน ไหล โอเค สวย ดึงรอ โอเค สวย จังหวะนี้ เอายังไง ไหลมาตรงกลาง แล้วปั่น เรียบร้อย โอเค 1-0 ละ เกมนี้ผมต้องเล่น safe หน่อยละ ต้อง play safe จริงๆเหรอทุกคน คือถ้าเราหัวร้อนแล้วแบบวิ่งใส่อย่างเดียวนี่คือหลุดตำแหน่งแล้วแบบโดนยิงง่ายๆอ่ะ บอทแม่งโคตรเก่ง ไปครับ รอสวนอย่างเดียว ซาร่า เห็นช่องนี้ สวย เมสซี่ เข้าซ้าย แล้ว ไม่เหลือครับทุกคน โอเค มา 2-0 แล้วตอนนี้ สบายใจละ มันมาอีกแล้ว ไม่น่าติดเล่นเลย แล้วไม่ล้ำหน้าด้วย โอ้โห ประเด็นคือเวลามันจะหมดละ ถ่วงก่อนแล้วกัน โอเค จ่ายไปข้าง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ละ โอ้โห จอครับ แล้วมันตีเสมอ เป็นไง ความติดเล่น <laughs> คือผมพยายามแบบจะถ่วงแล้วนะ เพราะว่ามันแบบจะหมดเวลาไง ยอมรับเลยว่าแบบไม่นิ่งเองเมื่อกี้ โอ้โห แล้วหัวร้อนมากตอนนี้บอกเลย ต้องการ cool fever ละต้องได้ดิวะ มันทำดีไปทั้งเกมแล้ว ซาร่า โยกหลบ อุ๊ย ตายอยู่ แล้วยิง โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ปิดเกมดิครับแบบนี้ 3-2 ครับ โอ้โห คิดว่าจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้ โคตรสะใจเลยทุกคน โอ้โห แบบจะหมดเวลาอยู่แล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่คิดว่ามันจะผ่านนะ <laughs> แต่ว่าแบบอยู่ๆก็นะ ผ่านมาได้เฉยแล้วยิงแบบ เข้าสามเหลี่ยมอ่ะปีเตอร์เช็คก็ปีเตอร์เช็คเถอะ เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย เราคุยกันได้ เฮ้ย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  เชี่ยเยี่ยวเกือบแตกโอเคทุกคนน่าจะหมดละเรียบร้อยโอ้โห รวมๆครับ7 เกม โอ้โหยอมเลยครับก็คลิปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน กว่าจะผ่านนะทุกคนผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมอัดมาคลิปนี้เนี่ย2 ชั่วโมงกว่าอ่ะก่อนจบคลิปเซลฟี่หน่อยละกัน <laughs> โอเคแล้ว Man of the Match ครับไม่ต้องพูดถึงซาร่าดิครับโอ้โหยิงแบบ เฉียบคมมากนะโอเคโดยรวมคลิปนี้นะครับผมอาจจะตัดแค่ช็อตที่ทำสกอร์ได้นะครับเพราะถ้าให้ผมแบบเอาช็อตที่ได้ลุ้นจริงๆเนี่ยแม่งเยอะมากนะครับ <sighs> โคตรเหนื่อยทุกคนบอกตรง <laughs> 2 ชั่วโมงกว่าครับเนี่ยดูหลักฐานได้เลยครับ7 เกมมีให้เห็นนะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์และฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็สิ่งที่จะแนะนำในคลิปนี้ก็คือใครจะเล่นก็หาคูฟีเวอร์มาแปะด้วยนะครับแบบหัวร้อนจริง <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ